ว้าว มาพี่น้องอีกครั้งทุกกันวันนี้ฝนตก เช้าพร้อมสายฝน มาหน้าเลี้ยงควายแล้วก็ซ่อมรถน้ำวันนี้นะ เออ เอาใต้เนาะน้ำท่วมนาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บใบบอนท่านทิมมันไหลมาเสียเขา โอ้ ได้ขึ้นดงขึ้นป่าแล้วสอนนี้ทุกคน ตกลิ้นแล้ว เอาสบายดีทุกคนสบายดีทุกท่านผู้ติดตามและก็รับชม มาแต่ต้นจนจบเมื่อนี้ก็ค่อยก็ยังอยู่หน้าทุกคนเลย มาหน้ามื่อนี้ก็มาแล้วหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลังจากเฮาแล้วหายแล้วหน้าแล้วทุกคน แดดคือเก้าทุกคนเลย มื้อนี้นะบ่แดดปานใดแต่ว่ามันมีเมฆอยู่แต่ว่ามันฝนบ่ตกทุกคนเลย เบิ่งไปหนะที่ดินกัน ห้าวแตกก้นต้นอยู่ หน้า เฮาที่ดำแล้วแล้วก็ จุดดินแตะทุกคนเลยดินแตะดินแห้งหมดละเพราะว่า ฝนบ่ตกมานี่ครับ สิบสี่สิบห้ามื้อละ เคหน้าห้องแซ่ๆเพราะว่ามื้อนี้ขี่ขึ้นไปหา พามาหาเลาะป้าทุกคนนะเฮาโง่ควายเฮาหมนี่ก็ พามาโง่ก็เลย เบิ่งได้นะ หญ้า ดินกลางหน้าเดิน เจ็ดเดินแปดเคยฮอดเดินแปดแล้วทุกคนเลยนี่ หน้าที่ดำแล้วแล้วก็บ่มีห้อน้ำอ่างทุกคนเลย ดินใต้เฮิบใต้หาบไปแล้วข่าวก็โตนอยู่ ยังมันสิพ่อได้กินข้าวกินน้ำเลยบ่ปีนี้นะทุกคน ฝนนะมืดอยู่แต่ละ มือแต่มันบ่ตก บางมือก็ฮ้อน นอนก็บ่ได้ทุกคนเลย อยู่บ้านนอกของหน้ามันบ่มีเอเด้ มีแต่ฮ้อนกับฮ้อน นี่ เธอทุกคนเบิ่งเขาหน้าที่ได้ดำแล้วแล้วนะ มันก็บ่หื้นบ่เกินเลยเพราะว่ามันบ่ฝนบ่ห้ำมันเลยนี่ ดินขาวก็โตนอยู่นี่ กันฝนห้ำสิว่างามอยู่เขาแต่ว่ามันฝนบ่ห้ำนะมันจุดดินแต่เหิบแต่หาบมาแล้วนี่ บรรยากาศก็ยามสวยๆทุกคนเลย เอาโง่ควายเอาผมสิพามาหาเลาะป่าอีก ยามได้แล่นทุกคนเลย พามาขึ้นชุดแล้วนี่ได้แล่นแต่หนึ่ง ขึ้นนี่มื้อนี้มันสิหมานของมันบ่หมานเลย ลุ้นไปเบิ่งน้ำกันอีก ตอนนี้ก็ตะเวนเทงแล้วทุกคนเลย ไล่ควายขึ้นไปเฮาโฮม สิพาพี่น้องขึ้นไปเลาะป่าก่อน อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม มา อืม มา อืมอืม อืม บอกสิมา <coughs> ขึ้นป่าทุกคนเลย ถ้ามารอบป่าฝนตกแล้วนี่ โอ้ประท่านฮือนอดป่าตัวนี้ฝนตกเลย มันมืดตลอดเลย เผาแต่ได้แห้งทุกคนเลย ยังบ่แห้งปานใดเพราะใส่ซาเล้ง ว่าไปได้น้อย นอนว่านี่นะอากระเตือน อ๋อตะ มา ว่าสิพามาเลาะพาฝนตกก้อนทุกคนเลยก็เลยบ่ได้หึนนะ นี่ แล้วพี่น้องเบิ่งฝนตกก่อนนี่ไหมนี่ ฝนไม่ได้ตกมาเป็นเดือนแล้ว ดินใต้หาบใต้เฮิบ ตัวนี้ก็หม้อต้มแล่นทุกคนนะ ต้มแล่นกินง่าย กินสองคนก็เบ้าไทยน้อย แล่นก็น้อยเดียวนู่นละ เล็กหรือเปล่า โอ้ ฝน ว้าว น้ำใสติ้งคิง ต้มแรกทุกคนเลย ต้มอีกสองคนกับบ้าผู้ไทยน้อยได้ไหมนี่ ที่ฝนตก กินข้าวพร้อมสายฝน มาหน้าเลี้ยงควายแล้วก็ซ่อมรถน้ำมันนี้นะ เออ เอาใส่น้อยก็ก้มโกยโกยลงมากินข้าวรถนี่ เออไม่ได้ล้างมือเลย
และ
โอ้
ป่าที่เรา
โอ้ ไม่เคยก็ โอ้ฝนแห้งเลยเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาแปแปลงรถทุกคนซ่อมรถโค้งรถเพทุกคน กำลังสีหมางอ้อ เป็นชิ้นเป็นชิ้นที่ซ่อมลุ้นน้ำกันทุกคนเลยเป็นช้างโซ่ข้าวมานี่ เฮาอนามัยแล้วก็สีเอาขี้ตมเอาพออ้อแล้วแล้วก็สี หั่น ปีนขึ้นมาก็หั่นน็อต นั้นอ้อทุกคน
Ừ, thấy đâu.
ถ่ายหรือเปล่า
Ừ.
ขั้นตอนต่อไปสิหั่นน็อตนี้เอาทุกคน หั่นน็อตนี้ออกจนเมิดสิมังนี่ น็อตอันนี้มันมีอยู่สิบหกโตวคือว่าสิบหกโตนี่แหละคันเบิ่งบ่คักโทษได้คันจำบ่ผิดนะ ก็ใช้อันกระแจบล็อกหั่นไปเลย มาสำเร็จเนาะเรียบร้อยทุกคนนี่ สีคอยเอาอัน อันนั้นออก ได้ละ นี่ นี่พี่ เดี๋ยวบีตัวนี้จะแตกนะพี่ บีแตกเลย โอ้หมดเลย มาพี่มาพี่ ว่าสิ ผมเอาแล้วหน้าว่าสิขึ้นป่าทุกคนเลย แล้วหน้าก็พอดีฝนตกเลย เลยบ่บ่ขึ้นบ่ได้ทุกคนเลยขึ้นป่าก็ดีขึ้นไปก็บ่มีเนี่ยหากิน ฝนตกเลย ฝนละฝนเอิ้นฝนหญ้าฝนเศร้าฝนละทุกคนเลย หมูว่ามันสิตกไปเฮิงหาเลยทุกคนเลยถ้ามันตกสมแดดจะโอ้เป็นทิศสองทิศปุ๊บ เขานี่เป๊ะแรกเลยนี่ พาไปเลาะหาเบิ่งเข้าก่อนทุกคน มึง โอ้โหสิโทมแล้วเขานะ เอ็นหูไล่มองเลยดิ คันมันสูงนะ บ่มีรอน น้ำออก โอ้เขามันแมทอยู่น้ำเขา กอดเพื่อนเธอ เป็นแต่น้ำทั้งหมด น้ำเต็มถง โอ้เขาบ่ม่อนเมา ลกกาเขายังบ่แล้วบ่มีน้ำทุกคนเขาดำช่วงแล้วนี่ ขนาดรถไหม้ก็ เย็บโบเบบโบเบบใช่ โอ้ อืม ขนาดขาดดีแหละ ทุ่งหน้าทุกคนเลย โอ้น้ำไหลวนลงมาเยอะ สิไปก้อยสิละดีนี่ โอ้หน้าหากระดำนี่เขียวเกาเอาเลยทุกคนฝนตกเสื้อละเขียวเลย ห้ามันเดินดีโอ้ กำลังเข้มข้น เฮ็ดหน้า น้ำท่วมหน้าแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ยน้ำท่วมเข้าละ แล้วก็มีแต่แสงแดดบัดนี้สายฝนมาแล้วบัดนี้ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ตามธรรมชาตินี่ท้องไห้ท้องหน้าทุกคนเลย ฝนตกลิ้นเดือนเจ็ดขอให้หาเดือนแปด โอ้ เข้าก็เขียวขึ้นแล้วบัดนี้ฝนตกเชียวเลย นี่ คันหน้าหาดเป็นแถวไปแล้ว ถังเข้าไปบนแล้วนี่ น้ำท่วมนาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บใบบอนท่านทิมมันไหลมาเสือเข้านี่ โอ้ ได้ขึ้นดงขึ้นป่าแล้วสอนนี้ทุกคน ตกลิ้นแล้ว มือสาวแดดฮ้อนจุด ดินใต้หาบหมดทุกคนนะบายบายมาฝนตกเลย เอาแต่ได้แห้งทุกคนเลย ยังบ่แห้งปานใดเพราะใส่ซาเล้ง